สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณแอนนาบาทาไร้เงา ได้มีการโพสต์คลิป และข้อความ ลงในกลุ่ม ที่นี่ความจริง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้าว ตากูไปซะแล้ว กลัวแพ้ลูกเขย กับลูกสาว กรุณา เม้นเบาๆ แม่อยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ เอาเป็นว่า เราไปรับชมคลิป บางช่วงบางตอนกันนะคะ
มี เอฟ ซี นะครับส่งพัสดุมาหาตาชาญนะครับ สิ่งที่ตาชาญเปิดออกมาจากซองวัดพัสดุก็คือวิกผมนั่นเองนะครับ มีวิกผมส่งมาหาตาชาญ ดู <laughs> ตาชาญขำตัวเอง ตาชาญขำตัวเองนะ เอฟ ซี ตาชาญขึ้นไลฟ์สด เอฟ ซี ส่ง เอฟ ซี ส่งวิกมาให้ เปิดแกะซองออกมาตาชาญขำกลิ้งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกันกำลังขำอยู่นะครับกำลังขำนะอดขำไม่ได้อดขำไม่ได้นะครับ อดขำไม่ได้นะครับ อ่านคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับอ่านคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังขำอยู่ครับ ตายตายตายแล้วไม่รู้ว่าใครส่งให้
ไม่รู้ว่าใครส่งให้
ไม่รู้จักคน
ผู้ใดเนาะจะเฮ็ดบาปแล้วแท้พี่น้องเอ้ย ส่งวิกมาให้ตาชาญตาชาญก็จัดไป
ต้องขอโทษนะครับ
น่ารักนะ
เจ เขาเรียกว่าเจเลยนะจี
เจตาชาญบอก
ตายแล้ว หนู หนูอยากมีผัวค่ะ
<laughs> ดูยังมีผัว
ใช่ไหมใช่ไหม ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเป็นกันทุกคนเลยโอ้โห ไม่ว่าลุงพลป้าแตนไม่ว่าตาเลย เป็นกันทุกคนเลย น่าจะว่าน่าจะว่าโอ๊ยตาย
โอ้พี่น้องผมขำคนเดียวอยู่ตั้งนานนะ
เห็นเห็นเห็นตัวเอง
เอฟซีผมทนไม่ได้ผมก็เลยถ่ายให้เอฟ
เห็นตัวเองแล้ว
ซีได้ดูกันนะครับ
น่าจะพูดว่าหนูอยากมีผัวค่ะ เนาะแต่ดีผมไม่ยาวนะผมไม่ยาวไม่เป็นไรเนาะผมไม่ยาว ผมไม่ยาวเนาะ
และคุณแอนนาบาทาไร้เงา ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ที่ตาชาญนั้น ไร้สดใส่วิกนะคะ คุณตาสงสารลูกๆคนอื่นกับยายบ้างนะคะ แม่ไม่อยากไร้ตำหนิให้เป็นประเด็น พยายามจะคืนดีกับยายอยู่ไม่ใช่เหรอคะ และคุณแอนนาได้มีการหยิบยก ข้อความที่แม่น้องชมพู่นั้น ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ด้วยนะคะโดยแม่น้อง ได้มีการแสดงความคิดเห็นบอกว่า พ่อ มีความสุขไหม อายุพ่อจะเจ็ดสิบแล้ว วันนี้ลูกบังอาจเข้ามาเม้น เพราะนึกถึง หัวอกของผู้เป็นแม่ พ่อเคยเป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน เป็นพ่อของลูกตั้งห้าคน ใครส่งอะไรมาให้พ่อ พ่อก็จะตามใจเขาอย่างนั้นเหรอ เขาบอกให้ทำอะไร พ่อก็จะทำอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าวันหนึ่งเขาส่งชุดว่ายน้ำผู้หญิง รองเท้าส้นสูงมาให้ มาให้ใส่ พ่อก็จะใส่ใช่ไหม ถ้าพ่อยังรักแม่ อยู่ ลูกคนนี้ขอเตือนให้พ่อหยุดเป็นตัวตลกของ เอฟ ซี ได้แล้ว ใจเขาใจเรานะพ่อนึกถึงใจแม่บ้าง ถ้าพ่อทำแบบนี้ แม่คงทำใจลำบาก ที่จะยอมรับ พ่อนะ นี่ก็เป็นข้อความ ที่แม่น้องชมพู่ ได้ออกมาเตือนตาชาญนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตัวเองไม่มียางอายก็น่าจะเห็นใจเมียกับลูกบ้าง คนที่เขารู้จักผิดชอบชั่วดีบ้าง แกไม่รู้เรื่อง เพราะ แกเกิดนาน ตาไปไกลเกือบดาวอังคารแล้ว เหนื่อยแทนลูกๆ คนแก่ดัดยากแล้วถลำลึก มัวเมาคงยากที่จะเหมือนเดิม ตกไกลละ ใส่วิก แบบใครนอ แผนของไอ้จำเลย มันจะเน้นเรื่องครอบครัวนี้ต้องแตก เพื่อเปรียบเทียบกับครอบครัวของมัน มันต้องการให้ชาวบ้านเห็นความแตกต่าง สงสารแม่น้องชมพู่เนาะ ที่ต้องเจอกับอะไร ที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ก็ต้องเจอ ตาแกหลงไปชั่วครู่ชั่วยาม ถ้านับคนที่ป่วยตายไปตอนเด็ก ก็ ลูกก็หกคนเลยนะ ทำไมตาทำแบบนี้ ไอ้บ้า มี ให้ตาทำแบบนี้ โคตรจุดๆและก็เหี้ยมาก เห็นตาเป็นตัวตลกของพวกมัน เข้าใจความรู้สึกของลูกนะครับ ใครๆก็รักพ่อรักแม่ ไม่อยากให้ใครทำแบบนี้ โอ้ยเนาะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยเบิดคำสิเว้าถ้าเป็นพ่อเราจะตัดออกจากกองมรดกเลยนะ หือหือ เป็นไปได้ อิจฉาเขาละสิ พี่ยุทธ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าหาทำ ตาเอ๋ยทำตัวเป็นเด็กไปได้ สิว่าจะเกรงใจแม่น้องชมพู่ฮ่าฮ่าฮ่าตาเอ๋ย ไปและ ถ้าจะกลับยากแล้วล่ะ ตาไม่น่าจะไปทำแบบนี้เลยนะคะ เห็นใจลูกๆและเมียบ้าง ไอ้คนที่ยุยงให้ตาทำนั้น ก็ทำไปได้ สมองสมองไปไหนหมดแล้ว ทำเป็นเรื่องตลก อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ